ฝนตกน้ำมาแบบนี้ สิ่งที่มากับน้ำค่ะ เรื่องของหอยเชอรี่นะคะ
อ๋อ
ตอนนี้ระบาดลงนาข้าวเสียหายหลายจุดแล้วค่ะ
ครับ
เกษตรกร KHONKAEN ค่ะกำลังได้รับความเดือดร้อนจากการที่หอยเชอรี่นี่แหละค่ะ
ครับ
โอ้ยเพิ่นไปเบิงหน้านะคะ
อืม
หอยเชอรี่คือขึ้นหลายแท้กัดกินต้นเขาอยู่ที่บ้านบึงอีเท่าหมู่ห้าตำบลศิลาค่ะ
ครับ
นี่เพิ่นซีให้เบิงว่ามองนี่คือหอยเชอรี่กัดนะคะ
อื
นี่คุณทอมมี่ลักษณะของโตหอย
ม โอ้
กัดหน้าเขาได้รับความเสียหายนะคะไปแล้วหลายสิบไร่น้ำกัน
ครับ ครับ
ชาวนาบางคนเพิ่นก็ไปซื้อสารเคมีมากำจัด แต่ก็ยังบ่สามารถที่สิหยุดการแพร่ระบาดได้เนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนตกมากเฮ็ดให้ฝนนั้นไปชะล้างสารเคมีเจือจางลงค่ะ
อืม โอ้เนี่ยครับเมื่อสักครู่ที่เราจับหอยขึ้นมาคือนายทองใบสุวรรณสมครับอยู่บ้านเลขที่เก้าหมู่ห้าบ้านบึงอีเถ่าตำบลศิลาอำเภอเมือง KHONKAEN แล้วบอกว่าชาวนาอยู่ในพื้นที่นี่แหละครับต้องประสบปัญหาหอยเชอรี่ทุกปีคุณนิชา
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าหอยเชอรี่นี่กินบ่ก็กินอยู่
กิน
ก็กินนั่นแหละครับแต่ถามว่าซึ่งในพื้นที่เนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็เอาสารเคมีเนี่ยมาฉีดพ่นแน่บ่รู้ว่าสิสะสมบ่
อืม มันขยายพันธุ์เร็ว
แม่นครับมันแพเอาง่ายๆพี่น้องบ้านเฮานี่มากินอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
กบเขียดหอยเนี่ยปูเนี่ยกินอยู่แล้วครับแต่ว่าคันบางบางเทื่อเนี่ยก็ใส่สารเคมีเข้าไปสะสมมันก็บ่กล้าที่สิกินหรอกครับ
อืม อืม
อาศัยธรรมชาติบำบัดธรรมชาตินกปากห่างมากินซะแล้วเพิ่นบ่ครับ
ค่ะ
โอ้เนี่ยครับเป็นพื้นที่ที่ กินคักกินแน่จนว่าเสียหายฮอดสิบไร่พุ่นเด้คุณนิชา
ค่ะ
โอ้ยเนี่ยครับ
นี่แหละ โอ้ก็เข้าใจชาวไร่ชาวนาเนาะ ลางเทื่อมันมาหลายกินก็บ่ทันเด้หอยเชอรี่แต่ยามบ่มีเนาะ
ผมคือมักกินแต่ฮะ
หน้าแล้งๆแบบนี้เอามาใส่ตำบักหุ่งตำปลานะคะ
<laughs> ครกละแปดสิบบาทก็ซื้อกินได้โอ้ยบางทีล่ะเห็นใจ
ค่ะ